สวัสดีครับพบกับผมกานตพงศ์นะครับวิดีโอนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาชมรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์เช่นเคยสำหรับวันนี้ก็จะพามาดูรถใหม่นะครับเป็นรุ่น 5040D คันนี้เลยเป็นรถแทรกเตอร์กลุ่มอเนกประสงค์อีกรุ่นที่ทางบริษัทคูณทวีแทรกเตอร์ได้นำเข้ามาจำหน่ายนะครับ รถแทรกเตอร์คันนี้นะครับออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไร่นะครับงานไร่อ้อยไร่มันสำปะหลัง หรือว่างานนาก็ดีนะครับนาข้าวไม่ว่าจะเป็นนาแห้งหรือนาตมนะครับ มิติของตัวรถก็จะมีขนาดที่ถือว่าใกล้เคียงกันกับรุ่นพี่อย่างรุ่น 5045D แล้วก็ 5050D เลยนะ คันนี้ นะครับเป็น รุ่นใหม่นะครับ ที่บริษัทของเราได้นำเข้ามาจำหน่ายนะ เดี๋ยวให้ดูมิติรอบรถกันก่อน40 แรง คันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราต้อง ติดตามกันแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์กัน นะครับสำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ นะครับ แทรกเตอร์คันนี้นะครับ มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์จอห์นเดียร์ 2.9 ลิตรหรือ 2,900 ซีซีนั่นเองนะครับให้ขนาดแรงม้าสูงสุด 40 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ 2,100 รอบต่อนาที โอ้โห 40 แรงม้าแต่เครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอนะครับไม่น่าเชื่อนะ แรงบิดสูงสุดนะครับ 156 นิวตันเมตรนะแรงบิดเยอะด้วยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับผมประจุอากาศด้วยตัวเองนะครับก็คือ ไม่มีเทอร์โบชาร์จนั่นเองนะไม่ต้องรอรอบประหยัดน้ำมัน นะครับ ส่วนปั๊มโซล่านะครับ เป็นปั๊มโซล่าแบบแถวเรียงนะครับยี่ห้อบอส นี่เลย ด้านหน้าก็กรองอากาศลูกคู่แบบแห้งนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ เหมือนกันกับรุ่นพี่อย่าง 5045D ไปดูเครื่องยนต์ฝั่งตรงข้ามกัน เครื่องยนต์ฝั่งตรงข้ามนะ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับให้มาแบบเฟืองคู่ เช่นเดียวกันนะครับให้มาแบบเฟืองคู่เช่นเดียวกัน อัตราการไหลรวมนะครับ 36.1 ลิตรต่อนาทีนะครับเพียงพอกับ ระบบไฮดรอลิกรถทั้งคันนะ แล้วก็ตัวที่อัปเกรดมาใหม่นะครับที่นอกเหนือจากรุ่นพี่ 5045D ก็คือ มอเตอร์สตาร์ทนะครับมอเตอร์สตาร์ทรุ่นนี้ก็ จะมีความนิ่มนวลกว่านะครับเมื่อเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นั่นเอง เสียงเงียบกว่านะครับตัวนี้นะ ส่วนไซส์ยางนะครับ ยางหน้าเนี่ยให้ขนาดมาไซส์เดียวกันเลยนะครับกับรุ่น 5045D ก็คือ800นะครับวงล้อ18นิ้วนั่นเอง ส่วนยางหลังนะ ยางหลังก็ให้ขนาดมาที่16เอ้ยไม่ใช่สิ 13.6 วงล้อ28นิ้วนะครับก็ให้ขนาดที่ ลดลงมา1ไซส์นะครับจากรุ่น 5045D นั่นเอง เสริมเวทล้อนะครับ ด้านหลังมาให้ด้วยเป็นเวทล้อจากโรงงานเลยนะ ก้อนละ48กิโลกรัมนะครับตัวนี้นะเพื่อเพิ่มการยึดเกาะนั่นเอง กระทะล้อนะครับ เป็นเหมือนกับรุ่นพี่นะ ปรับระดับได้5ระดับนะครับเพื่อให้เข้ากับไซส์งานของทุกท่านนั่นเองนะครับ ส่วนเพลาหน้านะครับ แทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ เพลาหน้า แบบปิดรุ่นงานหนักขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะ สามารถทำงานในน้ำได้นะครับป้องกันน้ำหรือโคลนเข้าสู่ระบบเพลา แล้วก็ ทำงานไร่ได้ด้วย นะครับ ตัวนี้นะ พร้อมระบบไฮดรอลิกนะครับบังคับเลี้ยวแบบ power นะครับ หมุนง่ายใช้งานคล่องตัว นะครับ เราไปดูส่วนอื่นของตัวรถกัน ส่วนระบบคลัตช์นะครับ แทรกเตอร์รุ่นนี้นะขอย้ำนะแทรกเตอร์รุ่นนี้นะระบบคลัตช์จะมีอยู่2แบบนะสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ต้องการเลือกซื้อมันจะมีระบบคลัตช์คู่แล้วก็ระบบคลัตช์เดี่ยวนะ นะครับต้องดูด้วยนะถ้าเป็นระบบคลัตช์เดี่ยวเนี่ยนะครับราคาตัวรถก็จะต่ำลงมาจากตัวคลัตช์คู่นิดนึงนะครับแล้วก็เวลา ไอ้รถคลัตช์เดี่ยวเนี่ยเวลาเราเหยียบคลัตช์ตัวรถเนี่ย PTO มันจะหยุดหมุนทันที นะครับมันจะไม่เหมือนคลัตช์คู่ส่วนบริษัทของเราเนี่ยนะครับจะนำรุ่นคลัตช์คู่มานะครับก็คือ PTO ทำงานได้ต่อเนื่องในขณะที่ตัวรถ เราหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับเพื่อการใช้งานที่ต่อเนื่องของอุปกรณ์ต่อพ่วงนั่นเองนะสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นระบบคลัตช์คู่นะครับ เหมือนกับรุ่น 5045D นะครับ PTO นะครับก็จะมี 2 ระดับนะครับที่ 540 รอบ รอบประหยัดแล้วก็รอบแบบมาตรฐานนะ สำหรับรุ่นคลัตช์คู่นะ ส่วนระบบเบรกนะครับก็เป็นระบบเบรกแบบเปียกนะครับเช่นเดียวกันกับรุ่น 5045D นะครับระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ Conra Shift นะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังก็มีลูกค้าบางคนว่าเอ้ยทำไมจอห์นเดียร์ นะครับ ไม่ทำไอ้ตัว8x8 หรือ 12x12 เหมือนกับค่ายคู่แข่งเนาะ นะครับก็ ไอเกียร์ Conra Shift เนี่ยนะครับข้อดีของมันเนี่ย คือ มันทนทาน นะครับมันอาจจะเข้าเกียร์ได้ลำบากกว่าไอตัวเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถไม่ต้องเหยียบคลัตช์ นะครับอาจจะไม่คล่องตัวเท่าแต่ว่าผมบอกเลยว่าความทนทานนะครับ มันสุดยอด นะครับตัวนี้นะ เหมือนกับไอ้รถฟอร์ดรุ่นเก่าๆอ่ะที่เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ Honda Shift อ่ะ ไปเห็นใช้งานกัน 20-30 ปีก็ไม่เห็นพังนะครับ ตัวนี้นะก็ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ อะไรนะครับราคาค่อนข้างที่จะถูกกว่านั่นเอง นะครับ เบาะนั่งก็ เหมือนกันนะครับกับรุ่น 5045D นะครับมีที่ปรับระดับเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่นะ นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นลักษณะนี้ นะครับ เหมือนกันเลยนะ กับรุ่นพี่อย่าง 5045D แต่ว่าน่าใช้มากเลยนะคันนี้ มาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง 40 แรงให้มาแบบ Cat 2อ่ะนึกดูเอานะครับผม รถแทรกเตอร์ ในบ้านเราเนี่ย 40 แรงเนี่ย น้อยนะน้อยค่ายที่เขาจะให้ Cat 2 มานะครับก็จะมี Cat 1 กันสัดส่วนมากเนาะ นะครับ Cat 2 อุปกรณ์ต่อพ่วงประเภทที่2นะครับสามารถ ใช้โครงไถนะครับที่มีขนาดเท่ากันกับตัวรถใหญ่ได้เลยนะครับรถ 55 แรง 65 แรง 75 แรง ใช้ได้เลยนะครับผมแต่ใช้ขนาดจานไถที่ลดลงมานะครับตัวนี้ก็ น้ำหนักยกสูงสุดที่ปลายแขนยกได้เท่ากันกับตัว 5045D นะก็คือ 1,600 กิโลกรัมโอ้โหอะไรจะยกได้เยอะขนาดนี้นะครับ 1,600 กิโลกรัมนะครับสามารถ ยกเครื่องปลูกอ้อยนะครับรุ่นขนาดกลางได้เลยนะตัวนี้นะยกเครื่องปลูกอ้อยขนาดรุ่นกลางเนี่ยยกได้เลยนะ ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า ระบบไฮดรอลิกเราให้มาแบบประเภทที่2นะครับคือออกแบบมาให้ใช้งานหนักโดยตรง นะครับแล้วก็ แรงยกนะครับที่ปลายแขนยกก็ 1,600 กิโลกรัม สุดติ่งครับบอกเลยรุ่นนี้นะครับมาดูชุดลากพ่วง ใหญ่โตมโหฬารนะครับชุดลากพ่วงนะ ลากเทรลเลอร์15 ตัน10 ตัน15 ตันสบายครับผมบอกไว้เลยว่าสบายเลย นะตัวนี้นะครับ ก้ามปูแขนยกนะครับถอดแบบมากับรุ่นพี่อย่าง 5045D เลยไม่ว่าจะเป็นฝาไฮดรอลิกนะครับระบบเกียร์เพลาหลังนะครับ เหมือนกันเลยกับรุ่น 5045D นะ ถังน้ำมันนะครับจุได้60 ลิตร นะครับผมถังน้ำมันเชื้อเพลิงจุได้60 ลิตร นะครับ มาดูฝั่งด้านนี้กัน นะครับอันนี้ก็ เป็นเหมือนกับรุ่นพี่นะครับ 5045D เช่นเดียวกันนะครับมีระบบ Draft Control นะครับระบบควบคุมการไถ แบบไม่ต้องเลี้ยงห่างนะ คัน SCV valve 1ชุดนะครับควบคุมใบมีดดันดินหน้าขึ้นลง นะครับ โอเคนะครับ น่าใช้มากๆสำหรับรถแทรกเตอร์คันนี้นะผมลืมบอกน้ำหนักของตัวรถนะ น้ำหนักตัวรถเปล่านะครับผม 1,975 กิโลกรัม โอ้40 แรงน้ำหนักตัวรถเกือบ2 ตัน นะครับถ้ารวมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็ มีเกือบ3 ตันนะครับคันนี้นะมีเกือบ3 ตันนะ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับใช้ร่วมกับรุ่นพี่อย่าง 5045D ได้เลย นะครับไม่ว่าจะเป็นใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผันพวนด้านหลังสามารถใช้ร่วมกันกับรุ่น 5045D ได้เลย นะครับ พูดมาขนาดนี้นะครับทุกท่าน คงอยากจะรู้จักราคาค่าตัวของเจ้าจอห์นเดียร์ 5040D คันนี้แล้วนะครับ ระบบคลัตช์คู่นะคันนี้นะเป็นระบบคลัตช์คู่นะอย่างตัว 5045D นะครับราคาที่เราเสนอขายนะครับ 560,000 บาทนะครับซึ่งเป็นรถใหม่นะ ราคา 560,000 บาทซึ่งเป็นรถใหม่ นะครับผม สำหรับท่านไหนนะครับที่ได้ดูรายละเอียดรถแทรกเตอร์คันนี้แล้วนะครับ ต้องการจับจองเป็นเจ้าของนะครับ โทรมาที่บริษัทนะครับ คูณทวีแทรกเตอร์จำกัดนะครับหรือ inbox เข้ามานะครับผม เซลล์กานตพงศ์นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 094-223-5120 นะครับ 094-223-5120 นะครับกานตพงศ์พร้อมบริการทุกท่านนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นรถคันนี้ ก็ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการ จับจองเป็นเจ้าของหรือว่า ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่า จะใช้รุ่นไหนดีก็ผมอยากแนะนำนะครับ 5040D คันนี้นะครับไว้พิจารณานะครับเป็นงาน ไร่หรือว่างานสวน ที่ ต้องการใช้เป็นส่วนตัวผมว่ามันคุ้มนะคันนี้นะ ราคา 560,000 นะครับผมว่ามันคุ้มแล้วได้คันใหญ่ขนาดนี้ด้วย นะครับ ได้คันใหญ่ขนาดตัว รถใหญ่มากอ่ะ40แรงอ่ะ รถใหญ่มากเลยนะครับอยากให้ดู เนี่ยอย่าง 5050D เนี่ย มันก็คันเท่ากันนะกับไอ้ 5040D เนี่ย มันคันเท่ากันเลยนะครับแต่ ไอ้รถคันนี้ นะครับ มันจะให้แรงม้าที่น้อยลงนะครับเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้า ที่มีงบน้อยลงนะครับที่มีงบไม่ถึงอย่างตัว 5045D แล้วก็ 50D เนี่ย แต่ว่าอยากได้รถที่มีขนาดที่มันใกล้เคียงกันกับตัว 5045D เนี่ยผมว่าไอ้ตัว 4040D ตัวเนี้ย มันตอบโจทย์ทุกท่านได้นะครับมันตอบโจทย์ทุกท่านได้ นะครับ 560,000 บาทซึ่งเป็นรถใหม่ นะครับ เข้าสินเชื่อได้กับทางบริษัทจอห์นเดียร์ลิสซิ่งประเทศไทยนะผ่อนได้สูงสุด6ปีนะครับผมผ่อนได้สูงสุด6ปีนะครับ อ่ะโทรเข้ามาหรือ inbox เข้ามานะครับ ที่ เบอร์โทรศัพท์ 094-223-5120 ผมมีโปรโมชั่นให้ อย่างดีนะครับสำหรับแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับมีโปรโมชั่นรองรับให้นะครับ สามารถดูรถตัวจริงได้ที่นะครับบริษัทคูณทวีแทรกเตอร์จำกัด นะครับสาขาอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ขอจบ การ present ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ